สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินนะคะก็จะพามาในแนวทางนะคะฮานอยงวดก่อนนะคะก็ให้เข้าอยู่นะทุกคน เข้าสามหกนอยเฉพาะกิจนะคะแอดมินเลยไม่ได้สรุปให้นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็ให้แนวทางกันไปเลยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี หกนะคะมีสาม มีหนึ่ง มีห้า มีศูนย์นะคะแล้วก็มี เก้านะคะ แอดมินให้เด่นไปที่เก้านะคะ เก้ากับหนึ่งนะคะ เด่นเก้านะคะกับหนึ่งนะ สำหรับเด่นเก้านะคะก็จะมี เก้าศูนย์นะคะ เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะ อันนี้หนึ่งเก้านะคะใครชอบตามได้นะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ ตามได้นะคะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งสามนะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น ศูนย์ห้านะคะ หกห้า หนึ่งศูนย์นะคะ อันนี้แอดมินขออนุญาต เพิ่มเติมเป็นหกสามนะคะแล้วก็หกเจ็ด อันนี้ก็เก้าห้านะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะพรุ่งนี้ใคร ชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะเบิ้ลพรุ่งนี้ไม่น่าจะมาแล้วนะคะเบิ้ลมีหกหกนะคะมีสี่สี่ นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก นะคะ แล้วก็ ศูนย์ ห้า นะคะ เห็นไหมพี่น้อง จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืม ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า